รวมเรื่องลี้ลับจากบ้านเราบอกเลยว่าหลอนจัด วันนี้เป็นวันที่ครอบครัวของเราออกมาตั้งแคมป์กัน เอาละบรรยากาศร้อนๆแบบนี้มาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า
ผีเผลออะไรดึกแล้วเขาห้ามเล่าไม่กลัวเสือสมิงหรือไงไร้สาระเสือสมิงมีแค่ในเกมเท่านั้นแหละเช่นลิเลียนา skin เสือสมิงใน ROV งั้นก็ได้มาจะเล่าเรื่องสุดหลอนให้ฟังเอง
แล้วม้าก็เริ่มเล่าเรื่องสุดหลอนให้พวกเราฟัง ปู่เรามีน้องสาวอยู่คนหนึ่งแกย้ายออกจากบ้านไปนานมากก่อนเราจะเกิดซะอีก แต่ไม่กี่ปีก่อนจู่ๆแกก็กลับมา ม้าเลยให้แกไปอยู่ห้องปู่ที่เสียไปแล้ว แต่เหล่าโกแกอายุมากแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ ม้าเลยต้องยกข้าวขึ้นไปให้แกกินทุกวัน แต่ที่แปลกคือ แกจะแบ่งข้าวเป็นคำเล็กๆ ทุกครั้ง และโรยไว้กับพื้น พอม้าถาม แกก็ไม่พูดอะไร จนวันหนึ่งม้าสังเกตเห็นว่ามีพนักงานหลายคนไม่กล้าขึ้นไปหยิบเอกสารบนห้อง เพราะห้องเอกสารนั้นอยู่ติดกับห้องที่เหล่าโกนอนอยู่ หลายครั้งที่พนักงานขึ้นไปหยิบเอกสาร มักจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคัก บางคนเห็นเป็นตัวเป็นๆเลยก็มี บางคนก็โดนเด็กๆเหล่านี้รุมแกล้ง เช่นซ่อนของดับไฟและหนักที่สุดคือโดนขัง
จึงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ว่าเหล่าโกเลี้ยงตัวอะไรกันไว้แน่
หลอนชะมัด แต่เราก็กระตุยไปแล้วนี่คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมั้ง
รู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น วันนั้นเป็นวันเผาศพของเหล่าโก แต่ว่าจู่ๆเหล่าโกก็ add เฟซมา
อะไรนะ
ฮะ ทำไมบ้านเราหลอนจังวะเนี่ยดีนะหลังนั้นทุบไปแล้ว แต่ออฟฟิศที่สร้างใหม่ก็มีเรื่องแปลกๆเหมือนกันนะมีพี่คนหนึ่งจะเข้าไปหาม้าในห้องทำงาน
ฮะ
พอพี่เขาดันประตูออกไปจู่ๆก็มีคนผลักกลับมาทันที ทั้งๆที่ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ด้วยซ้ำ
ต้องเป็นลมแน่ๆเลย
แต่ม้าก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะทุกครั้งที่นั่งในห้องนั้นรู้สึกว่าหนักอึ้งแบบบอกไม่ถูก
ฮะ หลอนเกินไปแล้วฮะ
ก็พวกเราได้ไปทุบศาลแล้วสร้างออฟฟิศทับไว้นี่นาศาลพระภูมิบ้านเราน่ะเฮี้ยนจะตาย เคยมีแก๊งคุณลุงกงเล่าเสียงดังตรงนั้นจู่ๆเจ้าที่ก็ปรากฏตัวออกมาไล่ทันที ไล่แบบนี้เลยเหรอ บ้านแล้วเนี่ยหลอนจะมัดดีนะพวกเราไม่อยู่บ้านคงไม่เจอเรื่องอะไรแปลกๆทำไมป้ามีหางแล้วเนี่ย
หรือว่าป้าจะเป็นเสือสมิง
ไร้สาระบอกแล้วว่าเสือสมิงมีแต่ในเกม ลองให้ป้าทำแกงเขียวหวานดูสิ เพราะเสือสมิงน่ะจะจุดไฟไม่ได้หรอกนะ
บ้าจริงใช้เตาไฟฟ้างั้นเหรอ แบบนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้แล้ว
อร่อยสุดๆไปเลยแฮะ
ตัวปลอม
ป้าไม่มีทางทำอาหารอร่อยแบบนี้แน่จับเอาไว้เลย
ช่วยกันจับเอาไว้เร็ว
ชะ
บอกมานะว่าแกเป็นใครและป้าตัวจริงอยู่ที่ไหน
นี่มันการ์ตูนเด็กดี ถึงไม่บอก พวกแกก็ไม่กล้าทำอะไรข้าหรอก
เอาละมาด้วยเครื่องไหนก่อนดีนะ
พวกการ์ตูนโรคจิตปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะข้ายอมบอกแล้ว
สรุปก็คือกาจะเนียนปลอมเป็นป้าเพื่อมาโปรโมทกิจกรรม ROV ในช่องเนี่ยนะ ไหนมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ ROV มีกิจกรรมใหม่แจก skin ลิเลียน่าลายเสือสมิง นอกจากนี้ยังแจกของอีกเยอะจัด รางวัลใหญ่สุดคือ iPhone 15 Pro Max
สุดยอด iPhone 15 iPhone 15 เฮ้ยมาช่วยกันดันป้อม
คิวตัวนี้เลยคิวตัวนี้เลย
เออไม่ตามหาป๊ากันแล้วเหรอ
กิจกรรมต้อนรับ skin ใหม่ลิเลียน่าลายเสือสมิง ออกแบบโดยฝีมือคนไทยไม่ต้องเสียเงินซื้อ เพราะมีกิจกรรมแจกของอีกมากมาย รางวัลใหญ่สุด iPhone 15 Pro Max โหลดเลย
ในขณะเดียวกันที่บ้านของแจนนี่
วันนี้อาหารป้าอร่อยไหมทุกคน
อร่อยมากเลยค่ะคุณพ่อเก่งที่สุดไปเลย
พ่อ ป้าไม่เคยเห็นทุกคนมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย ดีละป้าจะลองทำขนมหวานมาเพิ่ม รับรองว่าอร่อยแน่รอกันนะทุกคน